안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงและชวนทุกคนเมาท์มอยกันเกี่ยวกับนี่เลยเพลงใหม่ของ ITZY นั่นเองนะครับ ITZY ในเวอร์ชั่นที่มี member 4 คนนะครับ เพราะว่าลีอาหนึ่งใน member ของ ITZY ตอนนี้ได้พักกิจกรรมชั่วคราวนะครับ รักษาอาการป่วยอยู่เพราะว่าสุขภาพเนี่ยยังไม่เต็มร้อย พักรักษาตัวในตอนนี้ แต่ว่าจะกลับมาหาแฟนๆ และกลับมาหา MIDZY ทุกคนหลังจากนี้แน่นอน ส่งกำลังใจให้ลีอากันนะครับ ครั้งนี้ ITZY เนี่ยมา 4 คนนะครับ เพื่อที่จะมาเจอกับแฟนๆ ก่อนในการ comeback ครั้งใหม่ แล้วก็ปล่อยเพลงใหม่ออกมาด้วย แต่ว่าเพลงนี้ยังไม่ใช่ไตเติลหลักในการ comeback จริงจัง ซึ่งเพลงนี้ก็คือ BORN TO BE นั่นเองนะครับ ปล่อยออกมาทั้ง MV แล้วก็มีคลิปเต้นเนี่ยออกมาให้แฟนๆ ได้แกะท่าเต้นเอาไป cover กันแบบปังๆ แล้ว ในการ comeback จริงๆ จังๆ ของ ITZY นะครับจะมาในวันจันทร์ที่ 8 มกราคมช่วง 4 โมงเย็นนั่นเอง ก็เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันแล้ว แต่ว่าใครเนี่ยที่คิดถึง ITZY อยากจะเห็น perform ปังๆ ก็นี่เลยนะครับ ดูกันไปก่อนสำหรับ BORN TO BE MV นั้นไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยการเต้นที่ทรงพลังความแข็งแกร่งของ ITZY นะครับในแบบฉบับที่ใส่มาเต็ม max มากๆเลย 4 คนเนี่ยก็ยังปังนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าหายไปแล้วมันโหวงมันอะไรเลย ยังคงโชว์ performance ได้อย่างเต็มที่มากๆ แถมที่สำคัญนั้นดุเดือดขึ้นกว่าเดิม อัปเกรดขึ้นมาเหมือนลีอาไม่อยู่ แต่ว่าพลังของลีอาก็ยังส่งมาร่วมกันกับ member ทุกๆ คนที่เต้นแล้วก็แสดงอยู่ใน MV นี้เลยนะครับกับ BORN TO BE นั่นเอง แถมยังขนแดนเซอร์มากันแบบว่าโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการเป็นร้อยชีวิตเลยก็ว่าได้ ในตัวเพลงเนี่ยบอกเลยว่าดุดันมากๆนะครับเป็น ITZY ในเวอร์ชันที่โคตรจะดุดัน ยิ่งมาเจอท่าเต้นอีก ยิ่งมาเจอการ performance แบบนี้ มันยิ่งส่งให้ ITZY นั้นเนี่ยเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เหมาะกับคำว่า Queen of Performance มากๆ ใครไม่เชื่อเนี่ยต้องไปดู MV นะครับ แล้วก็ไปดูคลิปเต้นได้เลย จะเห็นเลยว่า ITZY นั้นเนี่ยเขามีพลังมากมายขนาดไหน หลายคนบอกว่าชอบมากๆกับ ITZY ในเวอร์ชันนี้ในการ comeback แบบนี้ นี่ขนาดไม่ใช่เพลงไตเติลจริงๆ ยังปังขนาดนี้นะครับ ดังนั้นคาดหวังได้เลยว่าไตเติลครั้งนี้กลับมาทวงทุกอย่างที่เป็นของ ITZY คืนแน่นอน ถ้าจบก็ยังคงคอนเซปต์ของ ITZY นะครับ ครั้งนี้ไม่ได้สวมมงเอง แต่ว่านั่งบนบัลลังก์ที่ข้างหลังเนี่ยก็ยังมีมงกุฎเก๋ๆเลิศๆตามสไตล์ queen อยู่ดีนะครับ ถึงแม้จะมีคนชอบคนไม่ชอบก็มีเหมือนกันนะครับทุกคน บางคนก็บอกว่า MV นั้นดูไม่ค่อยลงทุน เหมือนเป็นแบบว่า Exclusive Performance มากกว่าที่จะเป็น MV เพราะว่ามีแต่การเต้นเต้นเต้นแล้วก็เต้นเท่านั้น ไม่ได้มีเปลี่ยนฉาก ไม่ได้มีการจัด prop จัดสตูหรือว่าอะไรเลย ก็เต้นเต้นไปกับฉากหลัง แต่ก็แฟนๆ MIDZY นะครับต่างบอกว่านี่ไม่ใช่เพลงไตเติลเป็นแค่เพลง sample ล่วงหน้าเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าคาดหวังมากมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่นี่ก็คือไม่เกินความคาดหวังของแฟนๆเลย เชื่อได้อยู่แล้วนะครับว่าเพลงของ ITZY กับ Performance มันจะดี และนี่ก็เป็น การพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าดีจริงๆ ขนาดไม่ใช่ไตเติลหลัก การเต้น การร้องและเพลงยังปังขนาดนี้ อัลบั้มนี้บอกเลยว่า ITZY กลับมาทวงจริงๆนะครับ ใครได้ดูแล้วฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างกับ Born to Be นะครับของ ITZY เพลงใหม่ล่าสุดที่ปล่อยออกมาในอัลบั้มใหม่นี้ คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.